หนึ่งครับสำหรับเจ้าเลื่อยบาโซ่ 8 นิ้วตัวนี้นะครับ มอเตอร์ brushless เป็นรุ่นพิเศษที่ FC รับไป และไปดูปัญหาของพี่เขาเฟืองด้านในอ่ะของผมอ่ะตัดหนักขนาดไหนไม่รู้
ไอ้อะไรตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย
แต่ที่รู้ๆอ่ะเฟืองด้านในหายไปเลยครับพี่ทำยังไงครับพี่
เฟืองตัวเนี้ยครับผมหาย จะมีอะไรซื้อไหมครับ
และก็เจ้าฝาครอบตัวนี้นะครับตรง body สีแดงๆตัวนี้ที่เป็นพลาสติกก็หายไปด้วยครับพี่
ไม่รู้ว่าทำหายยังไง แล้วก็ไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งไอ้ตัว
สงสัยพี่จะไปตัดมันตัดเพลินขึ้นต้นไม้ไปหลายต้น
สีส้มๆแดงๆที่บิดนะครับที่ติดกับตัวเนี้ย
ของทั้งหมดที่เป็นอะไรเลยหายหมดเลยท่านนี้เขาตกใจมากๆเลยเขาบอกพี่ทำไงดีเนี่ย
ที่เป็นหูนะหายเหมือนกัน รบกวนหน่อยนะครับ แจ็คครับ
มีอะไรไหมนะครับ ผมเลยทำตามความจริงใจที่ผมเคยพูดไป ว่าสั่งจากผมไม่ต้องกลัว ประกันได้ชัวร์เคลมได้จริง อะไรมีให้ถ้าใครสั่งซื้อจากพี่แจ็คและตอนนี้นะครับพี่เขาก็ได้รับการดูแลเรียบร้อยแล้ว มีทีมงานน้องๆผมนะครับ จัดการให้เรื่องอะไร ส่งอะไรไปให้ช่วยพี่เขาแล้ว พี่เขาเลยกลับมาขอบคุณผมมากเลย เพื่อนๆดูคำขอบคุณของพี่เขา ผมจะถือว่าคำขอบคุณในเคสนี้นะครับ เป็นความซาบซึ้งในความจริงใจที่ผมส่งต่อไป และเพื่อนๆถ้าใครเห็นว่าบริการของพี่แจ็คดีนะครับ แชร์คลิปนี้ครับ หรือว่ากดไปในตะกร้าได้เลย เลื่อยตัวนี้มอเตอร์ขับกำลังสูง พร้อมใช้งาน พร้อมส่ง ส่งฟรี มีเก็บปลายทาง และใช้งานได้เพลินๆ ตัดต้นไม้ได้เต็มที่ในฤดูกาลหน้าฝนนี้ครับ